ผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเรานะฮะก็คือคุณภาสิทธิ์พุ่มชูศรีซึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของการค้าการลงทุนที่จะเกิดขึ้นนะฮะในอีก2ปีข้างหน้านะครับว่าการค้าการลงทุนใน ภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะฮะซึ่งท่านก็คงจะเน้นเนื่องจากของเราเป็นการขนส่งนะฮะทางบกเพราะฉะนั้นก็คงจะเน้นในเรื่องของแถวเนี่ยลาวกัมพูชาพม่ามาเลเซียเป็นหลักจะได้เห็นภาพว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีก2ปีข้างหน้านะครับวันนี้ท่านก็คงให้ภาพรวมของ AEC รวมไปถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในแง่ของการขนส่ง ด้วยรถบรรทุกนะครับขอเชิญคุณภาสิทธิ์ครับ
ครับขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีอีกครั้งครับท่านผู้บริหารของกรมการขนส่งทางบกนะครับท่าน ขนส่งจังหวัดครับ จริงๆแล้ว คือด้วยเวลาอันจำกัดนะครับก็เข้าใจถึงความจำเป็นที่จะต้อง บรรจุหลายๆเรื่องนะครับส่วนของผมเองเนี่ยก็ ให้มาเล่าให้ฟังเรื่องของ AEC เนี่ยนะครับก็คงต้องขอเรียนว่าเนื่องจากการสัมมนาวันนี้ของท่านเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของ มาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ถือว่าสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นแค่น้ำจิ้มก็แล้วกันนะครับหรือเป็นแค่กับแกล้มของท่านนะครับเพราะว่า ที่จริงให้ผมพูดตั้งแต่ 9 โมงเช้านี้ถึงเที่ยงก็ได้นะครับก็อาจจะยังไม่หมดเนื้อหาของ AEC ด้วยซ้ำนะครับแต่ก็ขอเรียนเท่าที่คิดว่า จำเป็นแล้วก็อยากให้ท่านรู้นะครับ ก็จริงๆแล้วคือ ที่บอกกันว่า AEC ที่จะเปิด เสรีกันในปี 2558 หรืออีก 3 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ ก็จริงๆแล้วเราก็เข้าใจถูกเราเข้าใจไม่ผิดหรอกนะครับแต่ว่าผมอยากจะเรียนว่า ความจริงแล้วเนี่ยมัน AEC เนี่ยนะครับหรืออาเซียนเนี่ยมันเปิดมานานแล้วนะครับจริงๆแล้วอาเซียนเนี่ยมันมีอายุถึงกว่า 30 ปีแล้วด้วยซ้ำนะครับที่เริ่มการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกันเนี่ยนะครับ ก็ แรกๆของการเป็นอาเซียนเนี่ยมันก็คงอาจจะเรียกว่าเป็นแค่ ของว่างนะครับคือก็ยังตอนนั้นก็ยัง แต่ละประเทศ10 ประเทศที่รวมตัวกันเนี่ยมันก็ยังหน่อมแนมหน่อมแนมกันอยู่นะครับก็เป็นเพียงแค่ แค่ถั่วลิสงนะครับมันเป็นแค่ข้าวเกรียบกุ้งเท่านั้นเองนะครับ10 ปี 20 ปีแรกของการเป็นอาเซียนเนี่ยก็ say hello กันรำวงกันนะครับก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนะครับที่มันจะมาหนักๆจริงๆของอาเซียนเนี่ยก็คือในช่วงของประมาณสัก10 ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับหลังจากที่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ยุโรปนะครับจริงๆเมื่อก่อนนี้เขาเรียกประชาคมยุโรปนะครับเมื่อก่อนที่เราเคยได้ยินกันมาตั้งเขาก่อตั้งก่อนหน้าเราตั้งหลายปีเนี่ย เขาก็มีการพัฒนามากขึ้นนะครับก็มาเป็น EU ในปัจจุบันนี้นะครับอันนี้ทางอาเซียนเราของเราเนี่ยก็เลย เห็นว่าเฮ้ยเขาไปกันไกลแล้วนะครับยุโรปเขาไปกันไกลแล้ว อาเซียนจะมามัวลำวงอยู่มันคงจะไม่ได้นะครับเราก็เลยประกาศปฏิญญาขึ้นมานะครับในช่วงของประมาณสัก10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็เลยเป็นคล้ายๆว่าเป็นมาตรการหนักๆนะครับในอาเซียนที่ว่าเราจะเปิดโน่นเปิดนี่เปิดเสรีอันโน้นอันนี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นอาหารหลักเพิ่งมาเมื่อ10 ปีหนักๆเนี่ยเมื่อ10 ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับจะเรียกว่าเป็นข้าวผัดมาเสิร์ฟละตอน10 ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับจะเป็นสเต็กปลาสเต็กเนื้ออะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันก็เพิ่งมาหนักๆตรงนี้เองนะครับ พอมันมาถึงปัจจุบันนี้แล้วณวันนี้เนี่ยนะครับที่บอกว่าอีก3 ปีข้างหน้าจะเปิดเสรีกันนะ ผมก็อยากจะบอกว่ามันมาถึงของว่างแล้วครับของหวานมันมาถึงช่วงของหวานแล้วครับ หรือว่ามันมาถึงกาแฟแล้วฮะ เขาจะเสิร์ฟน้ำชากาแฟกันอยู่แล้วนะครับถ้าท่านคิดว่าท่านจะรออีก3 ปีมันไม่ใช่หรอกนะครับมันจริงๆแล้วมันเปิดมาแล้วมันเปิดมาตั้งหลายปีแล้วนะครับมาตรการที่เขาเปิดเสรี ในเรื่องของการค้า กันมาเนี่ยมันทำกันมาได้ หลายปีแล้วนะครับอาเซียนเนี่ย ครบรอบ30 ปีไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับเพราะฉะนั้นขอเรียนให้ท่านทราบว่าถ้าท่านคิดจะทำอะไรหรือว่าหน่วยงานไหนคิดจะทำอะไรนะครับภาคเอกชนคิดจะทำอะไรมันก็ต้องทำตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับมันไม่ใช่จะทำอีก3 ปีข้างหน้านะครับก็ขออยากเรียนให้ท่านเข้าใจให้มากขึ้นว่า วันนี้อาจจะพูดง่ายๆว่ามันอาจจะไม่ถึงกับเรียกว่าสายไปหรอกนะครับแต่เพียงแต่ว่า อย่าไปคิดว่าเอ้ยรออีก3 ปีเดี๋ยวเขาเปิดอาเซียนก่อนเขาก็เปิดเสรี AEC ก่อนแล้วก็ค่อยทำนะครับภาคเอกชนหลายรายคิดอย่างนั้นอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังenjoy นะครับภาคเอกชนหลายรายยัง enjoy กันอยู่นะครับก็คิดว่าอีก3 ปีข้างหน้ามันถึงจะเปิดนะครับ จริงๆแล้วประเทศไทยก็เปิดเสรีเนี่ยเกือบจะเรียกว่า ตามเงื่อนไขนะครับตามเงื่อนไขครบทุกเกือบจะทุกข้อแล้วด้วยซ้ำไปนะครับไม่ใช่อีก3ปีข้างหน้าเราถึงจะเปิดเราเปิดเกือบจะทุกข้อแล้วด้วยซ้ำไปที่เขาตกลงกันนะครับอย่างที่ท่านทิบดีท่านรองทิบดีบอกนะฮะว่า มันไม่ใช่เปิดเสรีแบบว่าใครจะใครทำอะไรก็ทำนะครับแต่ว่าเปิดเสรีตามเงื่อนไขนะครับเราก็เกือบจะเรียกว่าเปิดไปตามเงื่อนไขเกือบหมดแล้วนะครับที่บอกว่าอีก3ปีเขาจะเปิดนั่นน่ะหมายถึงบางประเทศไม่ใช่หมายถึงประเทศไทยนะครับหมายถึงประเทศ CLMV ที่เขาพัฒนาน้อยกว่าเรานะครับที่เขาบอกว่าเขาขอเวลาอีก3ปีข้างหน้าแล้วค่อยเปิดนะครับมันก็มีพวกประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่แหละครับ พม่าลาว กัมพูชาแล้วก็เวียดนามนะครับที่บอกว่าเป็น CLMV เนี่ยนะครับที่เขาจะเปิดเสรีเต็มรูปแบบเนี่ยภายในปี 2558 เนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วของเราเนี่ยของประเทศไทยเราเนี่ยนะเราก็ถือว่าเรามีระดับการพัฒนาที่สูงกว่านะครับซึ่งเราก็เปิดเสรีไป ค่อนข้างมากแล้วนะครับอันนี้ก็ขอเรียนว่าอันนี้ก็คือภาพรวมที่อยากให้ท่านเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ AEC นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย มันคืออะไรบ้างนะครับที่ผมบอกว่าเปิดเสรีก็อยากให้ท่านทราบสักนิดหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของ เปิดเสรีอะไรบ้างก็คือเรื่องของการเปิดเสรีการค้าสินค้านะครับ ในโลกนี้มันมีสินค้าอยู่ประมาณสัก10,000 ชนิดได้นะครับท่านยกตัวอย่างมาเลยท่านมองไปมองมานะครับ มีเสื้อผ้ามีไมโครโฟนมีขวดน้ำมีแก้วน้ำมีคอมพิวเตอร์รวมๆกันแล้วเนี่ยมันประมาณ10,000 รายการนะ ในโลกนี้ที่เขาค้าอยู่เนี่ยมันมีแค่10,000 รายการเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านจะยกมังคุดส้มโอมะละกอมันก็รวมอยู่ใน10,000 รายการนี้ด้วยนะครับก็เขาก็บอกว่าเขาจะเปิดเสรีก็หมายความว่าจะ ลดภาษีนะครับอาเซียนเนี่ย10 ประเทศเนี่ยก็จะลดภาษีระหว่างกันในหมวดหมู่สินค้าอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับ นอกจากสินค้าแล้วก็คือเรื่องของการลงทุนนะครับก็การลงทุนเนี่ยเราก็บอกว่าจะเปิดเสรีก็หมายความว่าเราจะยอมให้คนอาเซียนมาลงทุนในประเทศไทยนะครับคนไทยมีสิทธิ์ไปลงทุนในลาวในกัมพูชาได้อย่างเสรีมากขึ้นนะครับไม่ได้หมายความว่าไปทำอะไรก็ได้ไปเปิดคาสิโนไปทำอะไรก็ได้ไม่ใช่นะครับแต่หมายความว่า มีโอกาสไปลงทุนได้มากขึ้นกว่าที่ผ่านมานะครับก็คือที่เราเรียกว่าเปิดเสรีเงินทุนนั่นแหละครับ อันต่อไปก็คือเรื่องของการค้าบริการนะครับก็การค้าบริการนี่ก็หมายความว่าถึงเรื่องการธนาคารนะครับประกันภัย รวมถึงเรื่องของการขนส่งด้วยนะครับการขนส่งหมายความว่ารับบริการขนส่งสินค้าเนี่ยมันก็ถือเป็นการค้าบริการอย่างหนึ่งนะครับก็หมายความว่าเวลาเราไปให้บริการขนส่งเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะเอารถบรรทุกกลับไปบ้านนะครับผมเอากลับไปบ้านไม่ได้เขาเอามาเอาของมาส่งผมที่บ้านแล้วเขาก็เอารถบรรทุกกลับไปอยู่ที่บริษัทเขานะครับอันนี้เป็นการที่เขาให้บริการ ก็อันนี้ก็คือเป็นคำนิยามของเรื่องของการค้าบริการนะครับว่าที่เราจะเปิดเสรีกันก็คืออย่างที่ท่านทิบดีท่านรองทิบดีได้กรุณาบอกนะครับว่าจะมีต่างชาติเข้ามาลงทุนในบ้านเราแล้วนะมากขึ้นมากขึ้นในที่นี้ก็หมายความว่าเขาสามารถมาลงทุนด้วยเงินทุนมากขึ้นเป็น 70% นะครับอย่างที่ท่านว่า เมื่อก่อนนี้เราก็บอกว่าต่างชาติเนี่ยมาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยทำอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าห้ามลงทุนเกิน 49% นะครับเขาก็เลยถึงได้ไปหาโนมินีไงครับก็ไปเอาเงินทุนเนี่ยแล้วก็ไปใช้ชื่อของคนไทยแล้วก็มาลงทุนในประเทศไทยแต่จริงๆแล้วคืออันนี้ผิดกฎหมายนะครับซึ่งทาง กระทรวงพาณิชย์ก็เป็นมีหน้าที่เหมือนกันนะครับที่จะต้อง เข้มงวดกวดขันนะครับแล้วก็ต้องคอยไปสอดส่องดูแลนะครับว่าไอ้บริษัทเนี้ยที่มันมาทำการขนส่งสินค้าในประเทศไทยเนี่ย มันเป็นบริษัทไทยจริงหรือว่ามันเป็นบริษัท ไทยแท้หรือไทยเทียมนะครับก็ต้องไปตรวจสอบซึ่งเราก็มีมาตรการนะครับแต่ก็ยอมรับว่า ก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับก็ต้องยอมรับว่าการดูแลไม่ทั่วถึงด้วย งบประมาณจำกัดอัตรากำลังจำกัดนะครับมันไม่ต่างอะไรจากกรมการขนส่งทางบกหรอกนะครับซึ่งผมเชื่อว่ามี ภารกิจที่มากมายเหลือเกินนะครับฟังดูแล้วก็เห็นใจเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องดูแลนะครับว่าไม่ให้มันมีไอ้บริษัทโนมินีเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วพอถึงเวลาที่อาเซียนเปิดให้ต่างชาติมาลงทุนได้ ถึง 70% ของสัดส่วนเงินทุนเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าจริงๆแล้วต่างชาติก็อาจจะลงทุนมากกว่า 70% อีกด้วยซ้ำไปนะครับเขาอาจจะลงทุนถึง 100% ด้วยซ้ำไปนะครับอีก 30% เขาก็ให้โนมินีเป็นคนถือหุ้นแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเป็นหน้าที่ของหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่จะต้องกำกับดูแลครับ ผมคงไม่พูดไปมากมายนะครับแต่ว่าให้เห็นท่านเห็นในภาพแล้วนะครับว่าที่เราจะเปิดเสรีกันเนี่ยก็มีอยู่ หลักๆก็คือ5รายการอันนี้นะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วก็เริ่มต้นที่จะเจรจาเปิดเสรีกันเนี่ยก็ประมาณสักประมาณปี 2545-46 ได้นะครับช่วงนั้นที่ผมบอกว่า เริ่มเป็นเมนคอร์สเริ่มเป็นอาหารหลักมาถึงเนี่ยนะครับงานเข้าตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มงานเข้าตอนนั้นนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วผมก็พยายามบอกหน่วยงานต่างๆอยู่เสมอนะครับตั้งแต่ที่ผมเริ่มเจรจา ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั่นนะผมเริ่มเจรจาตั้งแต่ปี 2545 นั่นนะครับ ผมพยายามบอกทุกหน่วยงานนะครับว่าหน่วยงานไหนที่มีรับผิดชอบในเรื่องของการออกกฎระเบียบอะไรนะครับให้รีบไปออกกฎระเบียบเลยนะครับออกกฎระเบียบไว้หมดเพื่อเราจะได้ กันต่างชาตินะครับกันต่างชาติที่จะมาแย่ง อาชีพหรือแย่งธุรกิจของไทยนะครับ แต่ว่าผมอาจจะตัวเล็กไปมั้งครับหรืออาจจะเสียงดังไม่พอนะครับก็อาจจะสิ่งที่ผมพูดนั้นก็อาจจะ คนก็อาจจะหรือหน่วยงานต่างๆก็อาจจะไม่ได้ตระหนักหรือมากเท่าที่ควรนะครับยกตัวอย่างเช่นแต่จริงๆแล้วที่ผมกำลังจะพูดนี้คือว่าหลายหน่วยงานเขาก็มีกฎระเบียบควบคุมอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีกฎระเบียบควบคุมไม่ใช่ว่าใครจะมาทำการธุรกิจขนส่ง อะไรในประเทศไทยทางบกได้นะครับก็มีกรมการขนส่งทางบกเนี่ยกำกับดูแลอยู่แล้วนะครับ หรือแม้แต่น้ำมัคคุเทศก์นะครับก็มีพรบมัคคุเทศก์อยู่แล้วไม่ได้ให้ต่างชาติเข้ามาเป็นไกด์ในประเทศไทยนะครับแต่ผมบอกว่าถ้าเผื่อว่าหน่วยงานไหนนะครับมี ช่องโหว่นะครับมีข้อบกพร่องตรงไหนเนี่ย ให้รีบไปออกกฎระเบียบไว้เลยนะครับ เพราะว่าในการเปิดเสรีในกรอบอาเซียนหรือในกรอบ FTA ก็ดีเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ห้ามให้เราออกกฎหมายนะครับ เราสามารถออกกฎหมายอะไรก็ได้นะครับเพื่อที่จะ คุ้มครองผู้บริโภคนะครับเพื่อที่จะ สร้างมาตรฐานนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้ยินที่มาร่วมสัมมนาวันนี้ก็คือ ที่ทางกรมการขนส่งทางบกที่จะ จัดสัมมนาเรื่องมาตรฐานเนี่ยนะครับก็คงเรียนว่าไม่ใช่เรื่องของสายเกินไปนะครับทั้งที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ปี 2546 47 แล้วนะครับว่าหน่วยงานต่างๆให้รีบไปออกมาตรฐานเอาไว้นะครับเพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่อที่ว่าให้ผู้ประกอบการไทยแข่งขันได้หรอกแต่ว่าเพื่อไม่ให้ต่างชาติมาแข่งขันกับเราได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเราก็ต้องสร้างมาตรฐานเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ใครที่จะมาทำธุรกิจขนส่งทางบกในประเทศไทยก็จะต้องมีมาตรฐานอย่างที่เรากำหนดไว้นะครับแต่กฎหมายที่เขาบอกว่าให้ผมหรือให้ใครออกกฎหมายอะไรก็ได้เนี่ย ก็คือต้องเป็นกฎหมายที่ ต้องใช้บังคับทั้งผู้ประกอบการไทยด้วยนะครับไม่ใช่บังคับฝรั่งอย่างเดียวไม่ใช่บังคับไอ้คนมาเลอย่างเดียวนะครับมันต้องบังคับผู้ประกอบการไทยด้วยนะครับ ซึ่งก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับเขาถึงได้บอกว่าอุ้ยไปออกกฎระเบียบอะไรไม่ได้หรอกผู้ประกอบการไทยเนี่ยมันเดือดร้อนไม่ใช่ผู้ประกอบการต่างชาติหรอกที่เราจะมาใช้บังคับแล้วเขาจะเดือดร้อนผู้ประกอบการไทยเนี่ยจะเดือดร้อนก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่หลายหน่วยงานที่มีการออกระเบียบล่าช้าไปก็คงจะด้วยเหตุผลนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจะไปรีบออกกฎระเบียบอะไรตอนปี 45 46 47นะเดี๋ยวภาคเอกชนไทยมันปรับตัวไม่ทันนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ หน่วยงานต่างๆเนี่ยสามารถทำได้นะครับสามารถออกกฎระเบียบอะไรก็ได้ที่จะทำให้เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคนะครับแล้วก็ สามารถยกระดับมาตรฐานของการบริการแล้วก็สามารถที่จะสกัดกั้นนะครับสกัดกั้นการแข่งขันนะครับอย่างแน่นอนมีหลายประเทศที่เขามาตรฐานสู้เราไม่ได้อันนี้เขาก็เข้ามาแข่งขันกับเราไม่ได้นะครับแต่ว่าอันนั้นก็หมายความว่า หน่วยงานก็ต้อง เตรียมเข้าใจด้วยว่าภาคเอกชนไทยเขาพร้อมหรือเปล่าด้วยนะครับก็คงจะต้องเพราะว่ามันจะต้องใช้ บังคับกับผู้ประกอบการไทยด้วยนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่ ผู้ประกอบการไทยอาจจะไม่พร้อมที่จะปฏิบัติตามนะครับทางหน่วยงานหลายหน่วยงานรวมทั้งกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยก็จะต้องมีมาตรการเยียวยานะครับก็จะต้องมีมาตรการที่จะต้องสนับสนุนนะครับซึ่งก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์เหมือนกันนะครับที่ว่า ไปเจรจาเปิดเสรีกับเขาแล้วนะครับ ก็ต้องมีมาตรการที่จะช่วยเหลือภาคผู้ประกอบการด้วยไม่ใช่ปล่อยให้ผู้ประกอบการไทยต้องไปต่อสู้ตามยถากรรมนะครับ ก็ อย่างที่เรียนนะครับว่า หลักๆก็คืออาเซียนก็มีเท่านี้แหละที่คิดว่าจะเปิดเสรีระหว่างกันนะครับ ผมบอกว่า วัตถุประสงค์ก็เพียงแต่ว่าเพื่อให้ เราเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้นนะครับถ้าเผื่อเราอยู่โดดเดี่ยวโดยที่เราไม่รวมกันเป็นปึกแผ่น เป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะแข่งขันกับ ประเทศต่างๆได้นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้าเผื่อลำพังประเทศไทยประเทศเดียวนะครับ สหรัฐเขาก็มองเราเป็นประเทศเล็กๆครับ EU เขาก็มองเราเป็นประเทศเล็กๆครับแต่ถ้าเผื่อว่าเรารวมกันเป็นอาเซียนพูดอะไรในนามของอาเซียนนะครับก็จะทำให้ เราเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับก็ทำให้เราเนี่ยมีบทบาท ใครเขาก็จะทำอะไรเราไม่ได้นะครับแล้วก็ในการที่เรารวมกลุ่มเป็นอาเซียนเนี่ย ทาง ผู้เชี่ยวชาญหลายรายนะครับเขาก็บอกมาแล้วว่าการที่เรารวมกลุ่มมาเป็นอาเซียนเนี่ยมันจะทำให้อุตสาหกรรมหลายอุตสาหกรรมของเราเนี่ยมันเข้มแข็งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าอาหารนะครับ หลายประเทศมีวัตถุดิบนำมาแปรรูปในประเทศไทยแล้วส่งออกนะครับเราก็มีโอกาสมีศักยภาพมากขึ้นนะครับ ผลิตผ้าที่ประเทศหนึ่งนะครับมาประกอบเป็นอีกประเทศหนึ่งผลิตเส้นด้ายประเทศหนึ่งนำมาอีกประกอบในประเทศหนึ่งซึ่งมันปลอดภาษีระหว่างกันนะครับก็จะทำให้ มีอุตสาหกรรมนั้นก็มีความเข้มแข็งมากขึ้นครับ ครับก็จะเห็นนะครับว่าทำไมท่าน จริงๆแล้วเมื่อเช้าท่านรัฐมนตรีช่วยท่านอธิบดีท่านรองอธิบดีพูดอะไรไปหลายอย่างแล้วเกือบจะเรียกว่าผมแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านพูดเนี่ยก็อยู่ในสิ่งที่ผมตั้งใจจะพูดเหมือนกันครับก็จะเห็นนะฮะว่าเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเราก็บอกเพื่อนบ้านประเทศอาเซียนหน่อมแนมนะฮะเราก็ส่งออกสินค้าไปยุโรปไปเยอรมันไปอเมริกาไปญี่ปุ่นนะครับเราไม่ค่อยสนใจอาเซียนเท่าไหร่หรอกนะฮะมูลค่าการค้ากันนิดเดียวนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีศักยภาพในเรื่องของเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับการเมืองในประเทศของเขาก็สงบราบคาบนะครับแล้วก็ มีการค้าการขายทำให้ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีฐานะดีขึ้นนะครับก็ทำให้เราเนี่ยสามารถจะ ส่งออกแล้วก็ค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็หนีไม่พ้นเลยนะครับที่ว่า ประเทศไทยก็จะต้องให้ความสำคัญกับประเทศอาเซียนมากขึ้นนะครับจะเห็นว่าเส้นบนนั้นนะคือเส้นที่เราส่งออกไปอาเซียนนะครับส่วนเส้นล่างเนี่ยก็คือเส้นที่เรานำเข้าสินค้าจากอาเซียนก็จะเห็นว่าเรายังกำไรอยู่นะครับเรากำไรเราส่งออกสินค้าไปอาเซียนได้มากกว่าที่เรานำเข้าสินค้าจากอาเซียนครับ ผมอยากจะ ก็คงจะมีเท่านี้นะครับในเรื่องของ การค้ากับประเทศอาเซียนหรือว่าการเปิดเสรีในกรอบอาเซียนแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดวันนี้ก็คือในเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่า กรมการขนส่งทางบกก็คงจะไม่ได้สนับสนุนอะไรในเรื่องของการค้าไปฟิลิปปินส์หรืออินโดนีเซียเพราะมันจะต้องใช้ทางเรือนะครับแต่สิ่งที่จะพึ่งการขนส่งทางบกก็คือการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็คืออย่างที่ผมยกตัวอย่างไปนั่นแหละนะฮะก็คือ มาเลเซียนะครับ พม่าลาว แล้วก็กัมพูชาเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามี ศักยภาพมากขึ้นและเราที่ส่งออกสินค้าไปถึง ทางประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยได้มากขึ้นแล้วนะครับทำอย่างไรกรมการขนส่งทางบกถึงจะให้การสนับสนุนได้